ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่าโอเค ได้ยินกันนะครับ นี่เราก็จะมาแจกบ้านนะวันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ราวๆ3หลังนะ ถ้า แหลกหรืออะไรไปก่อนอะไรก็ขอโทษด้วยเด้อ ก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สร้างอะไรมากแค่เปลี่ยนสีบ้านเฉยๆนะฮะ เราจะเข้าไปดูข้างในเพราะว่าเราไม่ค่อยคิดอะไรออก แบบข้างในชมพูข้างเอ้ยไม่ใช่ดิน่ะผิดแล้วเห็นไหม นี่ห้องครัวนะจ๊ะห้องน้ำเราไม่ได้ทำให้เด้อ เราไปเบิ่งห้องนอนนะเราไปดูห้องนอนแหละ โอเคเราจะมี2ห้องนอนนะคะที่เราทำ ก็คือห้องนอนสีม่วงนะฮะ แบบนี้ก็จะมีแบบหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้นะ แล้วก็แนะนำให้ใส่ผ้าม่านนะเพราะว่าเราลืมใส่ให้ ผมขอโทษจริงนะฮะ ส่วนข้างนอกก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะฮะ เรามาดูห้องนอนห้องนี้นะ คือแบบเหมือนมึงเหงาอ่ะมึงไม่ตกแต่งเหี้ยอะไรเลยนอกจากเตียงนอนกับที่นั่งไอ้แบบเนี้ย เหมือนมึงเหงาอะอีดอก โอเคเดี๋ยวเรามาแจกไอดีกันนะ แป๊บนึง โอเคนะคะทุกคนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษนะฮะ นี่ก็ไอดีบ้านหลังนี้เลยนะคะต่อไปทุกคน เข้าไปตรงไหนลืมแล้วตรงนี้ หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานก็เหมือนลืมอ่ะ นี่ติ๊กทุกช่องไปเลย นี่นะฮะ เราไม่ต้องแคปนะคะเพราะว่าเรามีบ้านหลังนี้อยู่แล้วนะฮะ โอเค ไปบ้านหลังต่อไปนะคะบ้านนี้ก็จะชื่อว่าแบ็คพิงนะฮะ บ้านแบ็คพิงทำไมถึงทำเป็นแบบนั้นเพราะว่าของส่วนมากจะเป็นสีดำกับสีชมพูเด้อไปบ้านหลังต่อไปกัน โอเคนะทุกคนแล้วก็มาบ้านหลังต่อมากันแล้วนะคะบ้านหลังต่อมานี่จะอยู่ใกล้ๆอู่เรือเขาเรียกอะไรอะ ตรงนั้นแหละไม่รู้ นะ ขนาดตัวเองสร้างยังไม่รู้เลยว่าอยู่ใกล้อะไร บ้านหลังนี้ก็จะใสนะคะแบบเป็นสีใสอะตรงๆดีนะบันไดไม่เป็นสีใสด้วย นี่ก็ ห้องครัวนะทุกคนแล้วก็แบบเหมือนไม่มีอะไรทำอะมันไม่มีอะไรทำอะ แล้วก็แบบไม่ค่อยสร้างบ้านแนวนี้อะไรเท่าไหร่นะเอาตรงกูสร้างไม่เป็นนั่นแหละ ไม่ต้องแถ นี่ข้างบนก็จะเป็น แบบเขาเรียกอะไรอะระเบียงอะไรประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันติดตรงที่เตียงตรงเนี้ยเตียงตรงเนี้ยมันเข้านอนบ่ได้มึงเสียกูเข้ายังไงนี่ มึงให้กูเข้าไงเมื่อกูคานเข้าอะ แต่ว่าไอ้ถ้าเป็นตัวเด็กน่าจะเข้าได้นะ นี่ แต่ว่าข้างบนนะเข้าได้แน่นอนนอนได้แน่นอน 100% นะจ๊ะ โอเค ก็คือแบบ สร้างบ้านไม่ค่อยเป็นนะแบบ สร้างโครงฐานแล้วไอ้นี่พอได้นะแต่ว่าถ้ามึงให้กูสร้างเองนี่ ร้อยวันพันปีก็ไม่เสร็จจ้า โอเค ยื้อ แหลกแล้วแหลกแล้วมาเล่นกูแล้ว โอเค สำหรับบ้านกระจกหลังนี้นะก็มันเป็นบ้านกระจกริมทะเลอะไรสักอย่างอะไรลืมแล้ว เนี่ยใช่บ้านกระจกริมทะเลนะทุกคน แจกไอดีไปเลยสิฮะอ้าวแจกไปแล้วเหรอ ใช่ไหม กูแจกแล้วเหรอ กูจำไม่ได้เหรอ กูจำไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง เหมือนอะเหมือนอะ รอแป๊บนึงเหมือนเน็ตช้าเหมือนเน็ตช้า เอ้า อยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โหคือแบบ ไม่ได้แจกเยอะนะไม่ได้แจกเยอะเนาะ แล้วก็แจกไปเลย นี่นะคะ ID ทำไมมีแต่เลข6นำหน้าวะ ช่างมันช่างมัน ไปบ้านหลังต่อไปกันดีกว่าเด้อ นี่นะคะทุกคนเราก็ไปกันที่แรกนะคะเนี่ยสร้างข้างบนเนี้ยหมูไม่เหมือนไม่มีที่สร้างอ่ะ แล้วเขาจะขึ้นยังไงก่อน ถ้าเป็นคนจริงนะรับรองขึ้นไม่ได้บนหลังคาขนาดเนี้ย โอเคเราลงนะ แหลกแล้วเล่งแล้วโอเค ไปนะ จะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่ตามใจดู ไอ้ตรงนี้มันจะมีทั้งสองทางนะโซฟาเอ้าตัวมีสองทาง I'm sorry <laughs> ตกมาอังกฤษอะ เนี่ยไอซากุระพวกนี้มันลอยขึ้นมาจากข้างบนนะตกลงมาจากข้างบนไม่ต้องสงสัยไอ้พวกนี้ถ้าไม่ชอบก็เอาออกได้เด้อ นี่ตรงนี้ มันเป็นเหมือนห้องคอมพิวเตอร์ห้องทำงานอะไรประมาณนี้นะ ห้องครัวกับห้องน้ำเหรอห้องน้ำน่าจะมีข้างล่างห้องเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ห้องครัวจะมีทั้งสองที่นะ นี่คือห้องน้ำนะแบบจะให้เทคนิคนึง นิดนึง คือแบบเหมือน บ้านมันสีม่วงทั้งหลังอะ สีม่วงยันบันไดคิดดู นี่คือแบบอาหารมันบุฟเฟ่อะ แต่รส ห้องแรกนะ นี่นะห้องแรก ก็จะเป็นเกรด แบบ สีเขียวนะ ธีมสีเขียวฟ้าๆเขียวๆนะ ก็ น่ารักมุงมิงไปอีกแบบหนึ่งเด้อ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย อันนี้คือห้องธีมสีม่วงนะชอบห้องนี้มากเลย คือแบบมันเรียงเป็นระเบียบ <laughs> ไปไกลแล้วระเบียบเขาเรียกระเบียบโอเคระเบียบ เนี่ยมีโมเดลบ้านให้สร้างด้วยเด้อ ห้องนู้นน่ะแบบไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องตกใจมันผ่านไม่ได้นะ นี่ระเบียงมันติดกันแบบ จะพูดว่าไงเดี๋ยว เราไปดูนู่นตรงนั้นเห็นกันหรือเปล่านะ นู่นก็คือสระว่ายน้ำของ เรานั่นเองสระว่ายน้ำที่มันว่ายน้ำไม่ได้นะหนูๆอย่าหาว่ายกันเลยหนูๆ โอเคเด้อ นี่มันเอาไว้นั่งนะ แค่ขยายมันยาวเฉย นี่ตรงเนี้ยชอบชอบ เนี่ยตรงเนี้ยชอบชอบเอาไปเลียนแบบกันได้นะทุกคน แต่มันจะนอนยากนิดนึง โอ้โห ดูม คือน้ำลึกมาก คือน้ำเหงื่อจะลึกไปไหน เป็ดก็มีนะทุกคน นี่เล่นลูกบอลใต้น้ำหายใจออกได้ไง เอ้ยขึ้นมากันเถอะ โอเคนะต่อไปจะแจกไอดีบ้านหลังนี้นะคะไปหาที่สวยๆยืนกันดีกว่านะ ตรงนี้เป็นที่ซักผ้านะจ๊ะ เพิ่มเติมกันเราเองเด้อ โอเค คิดว่าตรงนี้สวยที่สุดแล้วนะ ไม่รู้ชอบชอบ โอเคเราไปแจกกันเลย อันนี้ยังไม่แจกนะจ๊ะ โอเครอ นี่นะคะอันนี้ขึ้นต้นด้วยเลข7โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวจะแจกอะไรอีกก็ติดตามกันไว้ได้นะคะ คือแบบ ทำช่องดีเยี่ยมมาก <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบายขอให้โชคดีนะครับ